โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มีการอ่าอัปเดตอ่าสินค้าลดราคาเซลล์นะครับ ก็ DDTANK ลดกระหน่ำอ่าตรงนี้นะครับ อ่าก็ตรงนี้เลยแป๊บหนึ่งนะโอเค ก็เข้าตรงนี้เลยนะครับ ข้างล่างอ่าลอตโต้เลยนะครับ ก็จะมีสินค้าอ่าลดกระหน่ำ summer sale นะครับ ก็จะมีอ่าอ่าดอกไม้เอลนะครับ ก็ตามคาดนะครับ ก็มาขายเป็น ticket นะครับ ก็ราคาก็นี่เลยครับ ยิ่งซื้อก็ยิ่งลดนะครับ ก็เราจะซื้ออันต่อไปได้ เราต้องซื้ออันแรกก่อนนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ สำหรับคนมีเพชรเยอะก็จะมีให้ผ่านเพชรอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ถ้าใครขาดเหลืออะไรก็สามารถซื้อได้นะครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่อ่าแนะนำมากๆเลยนะครับ ก็ส่วนตัวผมขอเป็นทองแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาซื้อให้ดูเลยนะครับ ก็ซื้อได้ทั้งหมดสามอันนะครับ ก็มีจำกัดด้วยนะครับ อ่าปีกเอลซื้อได้ห้าอันนะครับ ก็แต่ละอันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สามอันนะครับ สามารถกดดูได้นะครับ สามอันเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมซื้อทองให้ดูนะครับ กดไปเลยอ๋ออันต่อไปนะครับ อ่า ตามที่คาดไว้นะครับ ถ้าซื้ออันเดียว อ่า มัน อันต่อไปจะไม่ปลดล็อกนะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะครับ ก็สองร้อยเพชร สองหมื่นทองนะครับ ก็ถ้าใครมีเพชรก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ โอเค สำหรับร้านค้านะครับ อ่า ก็มีเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ อ่า สำหรับ โอเค น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนเข้ามานะครับ เร็วๆนี้ ก็สำหรับ quest นิวเคลียร์ก็ยังอยู่นะครับ ก็ถึงวันที่ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบเก้า นะครับ โอเค ก็สำหรับ อ่า ระบบสัตว์ขี่นะครับ สำหรับใครที่ยังงงๆอยู่นะครับ ก็อ่าพูดตรงนี้เลยนะครับ ก็ขบวนสัตว์ขี่นะครับ เราจะทำยังไงให้สัตว์ขี่อยู่ในฝูงตรงนี้นะครับ อ่า จะสังเกตได้ว่าต้องใช้บันไดสัตว์ขี่ สิบเอ็ด เพื่อปลดล็อกใช่ไหมครับ ก็เราจะไปหา อ่า ปลดล็อกขั้นบันไดยังไงนะครับ ก็ไปกดไว้ตรงที่ อ่า ฝึกฝนนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า นี่ครับ การฝึกสัตว์ขี่สะสม สองร้อย ครั้งเพื่อปลดล็อกนะครับ ก็ปลดล็อกหนึ่งช่องก็จะได้ อ่า ปลดล็อกบันไดหนึ่งระดับนะครับ ก็เฉพาะหน้านี้ อ่า วิธีปลดล็อกก็ง่ายๆครับ นี่ครับ ฝึกรักษาลับนะครับ อ่า ไม่ใช่นะครับ อ่า ถูกแล้ว ถูกแล้ว แหม นี่นะครับ จะใช้เป็นทิกเก็ตหรืออันนี้ก็ได้นะครับ ก็ใช้การฝึก สองร้อย ครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งก็ใช้ สองร้อยห้าสิบ นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็เราจะได้สแต็กตามทางด้วยนะครับ ก็อีเวนต์คนรวยนะครับ ผานเงินครับ ผานเงิน อ่า แล้วก็ถ้าเราครบ สองร้อย ครั้งปุ๊บ เราต้องใช้เศษตรงนี้นะ เศษม้าตรงนี้ในการ อ่า ปลดล็อกบันไดหนึ่งขั้นนะครับ แล้วก็ อ่า จัดฝูงสัตว์ขี่ ฝูงแรกนะครับ ช่องแรกใช้อยู่ สิบเอ็ด ขั้นนะครับ คิดเอาครับว่าต้องเปลืองขนาดไหนครับ เห็นที่หนึ่ง บี สิบหก รู้สึกจะปลดล็อกกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ โอ้ สามแสนเก้า จะสี่แสนแล้วครับ โอ้ นี่ครับ ขบวนสัตว์ขี่ ยี่สิบหก นะครับ ก็เขาปลดได้หนึ่งช่องแล้วนะครับ ก็ตามนี้นะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ อ่า เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็อาจจะมีคลิปเกมอื่นลงมาแทรกเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นการ อ่า ทำให้ไม่น่าเบื่อนะครับ อ่า ปรับใหม่ ทำไมนาฬิกามาอยู่ตรงนี้เนี่ย โอเคครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ